มาบัดนี้ อาหารยายเด้บัดนี้ สิป่นปลาพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอาหม้อตั้งไฟไว้ ข้างน้ำร้อน สิไปเอาอัน ดอกบักอันลิ้นฟ้ามาลวก
เอาหมากมันมานำโลด
มาต้ม ฮะ
เอาหมากมานำโลด
หมากมันบ่มันต้อยเอาไปยาย
โอ้
เพื่อนฝูงหมดแล้วบ่
มันจะแปลดอก
มันหลายหลายพี่น้องมันดก
ดอกก็บ่มีคนกินดอก
ดกมีแต่หน่วยใหญ่
โอ้ยฝน
ย่านมันแก่เกินกินมัน ยายก็เลยให้ตาเพิ่นเอาไปแจก ชาวบ้าน หลายครอบครัวอยู่ เดี๋ยวลอกหอมก่อน เอาไปแจก
ซ่อนอันนี้ผู้ใดเอามาใส่
วันนี้มันก็ใหญ่ๆบ่ทัน
ง่ายๆจ้ะ ง่าย
แต่ว่า ผู้เฮาก็เลยสิกินดอกก่อนเอาดอก ดอกมันก็แซ่บคือกันล่ะ หม้อเดือดๆแล้วเราก็ต้มให้เพิ่นอ่อนเราก็แช่น้ำเย็นเราก็ บีบให้น้ำออกแล้วเราก็มาเกนนั่นแหละ ผักหนอกผักแหนกผักบัวบกหยังก็บ่อึดบ่อยากแต่มันบ่อยากนั่นแหละพี่น้อง ยายสิเอาเกลือใส่จักหน่อย ก็จ่มอยู่นี่ญ้อนว่าขากล้องบ่นั่น บ่มีขากล้อง อันนี้ก็ตั้งได้แค่ส่ำนี้ มื้อนี้มีแต่จ่มกับจ่มพี่น้อง คำว่าจมว่าจมคือบ่นบ่น จักยามใดสิได้เงิน มีแต่ลงทุนน่ะนะจ้า แกก็มีหัวใจอยากกินอยากใช้คือกันล่ะจ้า ผู้ลางคนแฮ่งแก่กว่ายายพู้นเด้อเขาเจ้า พาแม่เขาเจ้า ถ่ายแฮ่งได้ย่างตอดไปก็มี ยายยังบ่ถึงปานนั้นดอกจ้า แต่ว่าอ้วนนั่นน่ะ อ้วนนี่ติบ่ลงพี่น้อง ยามไปนอน มื้อใดกินข้าวเจ้าเนาะ กินข้าวสวยข้าวเจ้า มื้อคืนกินกับผัดกะเพราเนาะ
ถ่ายแชร์ไปเลย
กินกับผัดกะเพรากับไข่ดาวหน่วยหนึ่ง
คนกิน
ยายขึ้นไปนอนแล้วเป็นบ่อุ่นท้องลงมามากินข้าวกับอัน ข้าวเหนียวบักม่วงอีกหมดลูกหนึ่งพู้นจึงไปนอนได้พี่น้องมันบ่มันสิลงจั่งใด
กินโพด
ช้อนเขาก็บ่มาให้เด้บายโลด ยายเฮ็ดกินเองดอกจ้า
เสียซ้อนมาให้แม่ไหมล่ะ
เอามือลวดรูดเอานี่ล่ะมันจั่งค่อย เห็นก้างดี บ่มีคนอยากนำยาย ยายแฮ่งสนุกคุยผู้เดียวตั่ว ว่ายายบายคัก รุ่นลุยคัก
ลุยคักโพด พุ่นน่ะอีกตอนหนึ่งพุ่นน่ะ
ลุยแล้ว
ฉันก็ใส่น้ำน้อยๆกินผู้เดียวโลด <laughs> เสีย
สนุกคุยอยู่คนเดียวละจ้า
เจ้าก็มาเสีย คอมเมนต์มาเอา
เจ้
เฮ็ดกันออกอันนี้ก็เฮ็ดออกมาดี แม่นเจ้าบ่อ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์เขาก็ว่า
บ่อ่านบ่อ่านแล้วบ่ได้ยินบ่ได้ยินก็แล้วไปเสย
เฮ็ดให้มันดี เขาก็ว่าเอาไปเฮ็ดกิน
เอา
ว่าสิป่นเอาเด้บ่ได้ว่าให้เจ้าป่นหนูเอามาให้
หมดแล้ว หอมเฮาอยู่ไสล่ะ จั่งใส่ทีหลังเนาะ ตำจนกระตับสะเทือนพี่น้องเอ้ย หอมจั่งใส่ทีหลัง ก็ได้
หอมอีหยังล่ะ ผักชีโอ้ผักอัน ผักชีหอมอ่ะ
ผักชีต้นหอมนี่เดี๋ยวสิไปเอาดอกอันนั้นสิไปเอามาใส่ทีหลังดอก ส่ำนี้แหละ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป เฮ็ดพอข้นๆคุยกินผู้เดียวนี่ รึไผสิอยากนำก็สิใส่อีก ซิมก่อน เกลือก็ใส่ไปแหน่ สิใส่อีกซั้นเดะมันบ่แซ่บเดะ มันบ่นัวเดะ มันต้องให้กลมกล่อม เกลือ ปลาร้า น้ำปลา ยายมัก กะเอาจ้ะ ผงปรุงรสจ้ะ บ่ใส่หลาย เรียบร้อยเลย ชิมอีก น้ำปลาใส่จักหน่อย แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า เดี๋ยวยายสิไปเอาดอกอันนั้นมาต้มจักคราวก่อน ส่ำนี้ล่ะจ้า